ยี่ห้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะแปลกใหม่ว่ะ
มาวางวางรถออกเลยวางรถออกเลย วางรถออกเลยวะวางรถออกเลย
อ่ะ
เอ้ยเท่ว่ะกูแต่งตัวกูใส่ใส่ใส่แจ็คเก็ตอ่ะกูเท่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผูก ผูกข้างหลังก่อนผูกข้างหลังก่อน
ถอยไปมึงถอยไปมึงถอยไป
อูดอูดเห่ออะไรอูดกูก็เพิ่งรู้นะตัวมึงเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
โคตรเท่อะ
เกมอะไรเกมแนวอะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยต่อต่อพันท้ายเอ้ยไม่ใช่พันท้ายเฮียต่ออะไรวะพ่วง
ดีๆน้องดีๆดีๆ
ต่อพันท้ายเฮียปืนอ่ะ แล้วมึงเปิดแรงหนานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูดันให้แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ
ผมนั่งหลังเลยไปดิไปดิ
ไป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 
ไปไหนเนี่ยไปเนี่ย
เปิดเพลงก่อน
มีเพลงด้วยไอ้เชี่ยรถส้มโซมเนี่ยนะเอาว่ะเอาว่ะ
เออเปิดเพลงก่อน
เลซี่บูอ่ะ
รถส้มก็มีหัวใจนะเว้ย
มึงเปิดประตูเล่นทำไมเนี่ย
เออไออูดไอ้เหี้ยกูก็นั่งคอยปิดอยู่เนี่ย
มึง กูอะปิดไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยขวาคืออะไรอ่ะแวะไหมแวะไหม
เฮ้ยสิ่งก่อสร้างว่ะ ไปก่อนไปแวะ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 
แวะดิอันนี้เราคือเรามีหน้าที่ทำเหี้ยอะไร
เออกูยังงงอยู่เลยเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขี่รถสำรวจไปเรื่อยๆอ่ะ เอาบรรยากาศ
หาคำตอบ
สตีฟ was here
เก็บของเก็บของ
มีกล้องด้วยว่ะ
ได้อะไรมาเก็บได้ไหม
photo camera
เฮ้ยใครอ่ะ
วิน
ไอ้หนุ่ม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 เททราย
เฮ้ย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 
เอ้ ยเอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย Enter Sandman ปะเนี่ย
คือไงเขาจะขึ้นรถด้วยเปล่าไม่เขาเขาจะขึ้นรถด้วยป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงนึกได้ไงเนี่ยไอ้คุย กูไม่น่าใช่ไอ้เสียงแม่งไม่น่าใช่อ่ะเฮ้ยเหี้ยอะไร
เออกับ
ไม่น่าเป็นมิตรนะ
เนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ย
ตาวตาวตาวเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ้ยไม่ขึ้นมาแม่งลงมาจากฟ้าเลย
กูไม่เห็นควัน
เฮ้ยปั๊ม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  ไปไป
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มาดิ
ไปไป
เย้
เอ้ยเฮ้ยอู๋อู๋วิ่งไงอะ
เย้ย
หายแม่ง
เก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน
พิซซ่าพิซซ่า
โอ
เฮ้ยพิซ้ซ่า
เฮ้ยกูเก็บพิซซ่ามาสามอันเลยอะ
ไปไปไป
ได้พิซซ่ามา
นี่จะ
ไปไป
เฉยแล้วแม่งพูดพิซซ่าเฉยเลย
หยิบ
นั่นสามเลยเหรออะไร
เอ้ยผมนึกถึง
เออ
Roblox สมัยก่อนเนี่ยที่หยิบอะไรแม่งแดกหมดอะ
ไอ้เหี้ย เมาเร็วเหรอไอ้สัตว์
ไหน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  ไหนไหนไหนถ่ายแม่งดิ พวก Sandman เหรอเหมือนหนังเรื่องเฮียอะไรอย่างนี้เอาชีวิตรอดทะเลสาบ ทะเลทรายเฮีย
เพลงมันชิลจัดเลยเว้ยมึงได้ยินเสียงพิซซ่าปะ
เออกูรำคาญแล้วน่ะ
ยินดิ ไอ้เหี้ยรำคาญยุ่งหายอะ
เอ้ยขวาอะไรวะหินเหรอ
หินก้อนใหญ่หรือเปล่า
แม่งมืดแล้วมองไม่เห็น
คืออะไรวะ
ไปหาดิไปหาดิ
มึงดูดิ Sandman ตามมาเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยคอนเทนเนอร์
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เอาเมื่อก่อนมันเป็นทะเลเหรอ่ะ โอ้โหเหี้ยกูต้องพึ่ง
กูว่าไม่ไม่น่าเชื่อทะเล
กล้องมาเป็นไฟฉายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงถ่ายคนละจังหวะที่ได้เห็นหลายๆ
เห็นกล่องอ่ะ
มา
เออมันเก็บมันไม่น่าเก็บเดี๋ยว Sandman มา
ไอ้เหี้ยรีบไปรีบไปก่อนมารีบไปก่อนมาเร็ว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 
เดี๋ยว Sandman มา
รีบไปก่อนมันมาไอ้เหี้ย
เวงยิงไวๆอยู่ด้วย ไอ้เหี้ยมันหลอนแปลกๆว่ะไอ้เหี้ย
ไปก่อน
แล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยคนขับรถกูชิวยังไงเฮ้ยกูหล่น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  รอก่อนไอ้เหี้ยรอก่อน
แล้วกูมองไม่เห็นมึงด้วยถ้ามึงไม่ไม่ถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้ว
โอ้ยเซแมนเซแมน
เหี้ย Sandman
ไหน Sandman
Sandman Sandman Sand ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
เอา Sandman กดไฟดิกดไฟดิขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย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 ไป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 
ไหน Sandman วะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาแต่เสียง มาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยวาวาไปช้าดีกว่ามองไม่เห็นขวาเลย
ไออู๊ด
อะไร
เผื่อผ่านอะไร
พิซซ่า
มองไม่เห็นเลยเลยว่ะ
เอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยโอ้โหแม่งรู้ว่ากลางคืนไงแม่งเอาไอ้เหี้ยนี่มาขวาง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแสงไฟแสงไฟ
อะไรอะไร
เอ้ย pump station วะ
กูว่าไม่น่าใช่ปั๊มไหม
ปั๊ม
ไม่เห็นมี
เอามาลงไฟฟ้าเหรอโรงงานไฟฟ้าว่ะ
ที่จ่ายน้ำมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อย่าเรียกว่าโรงงานเลยเหี้ย
นี่ไงเปิดประตูได้
ลำบากว่ะไม่มีไฟฉายเนี่ย
แบบแม่งก็มืด
เฮ้ยเพจใหม่เพจใหม่
อ๋อนี่
โอ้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 ติดไปหมดแล้วเว้ย
กระดานหมากรุก
ไอ้เหี้ยนี่นะกระกระดานหมากรุก ว่า เอ็กโอว่ะ
เฮ้ยไม่ให้
เอ็กโอ เปล่า เอ็กโอ เปล่า
เอ็กโอเอ้ยอะไรอะสปาดาวอะไรนะ
มาเลย มาเลยมาเลย
Want to pay
มาเลย
อะดิมาดิ
นี่ไง
นี่
นี่ไง
ตูดหัวควยใช่ไหมเลย
เรียบร้อย มาไอ้บอสมาไอ้บอสมา
อย่า Sandman มาไอ้เหี้ยมึงเฝ้าเราก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เอ้ยกลัวกลัวนั่งนั่งบนรถแล้วค่อยเล่นดีกว่ามาเลยบอสมา
โอ้มึงหยิบมาได้ด้วยโอ้เจ๋งว่ะ
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย Sandman
ไม่ได้ว่ะมันต้องอยู่นอกรถไอ้เหี้ย Sandman มาอ๋อบอสมามา วางเหี้ยมากอ่ะ
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยแพ้เหรอ
เรียบร้อย
อะไรวะ
ไอ้อู๊ดมา
มาดิ เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วะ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 
้ยกูเล่นไม่ได้งั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ย Watch Tower ว่ะ ไอ้เหี้ย
กูโคตรเบื่อสูตรนี้นี่เลย
เอ้า
ไปแล้ว
เอ้ยขึ้นแล้วเหี้ย
เดี๋ยว Sandman มาคนขับรถเจอกัน
มากูก็ทิ้งมึงไว้เนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โหนี่เหี้ยกว่าเลยนะ
โอ้ยมันชิปล็อกได้ปะ แล้วลงไงอ่ะ
โดนมาดิ
กระโดดมาเลย
เอ้ยตึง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 
ขี่ได้ป่ะอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยขี่ได้ด้วย
ป้องกัน
มึงเปลี่ยนเพลงได้ไหมนะ หรือมันเพลงเดิมวะ
ตึงตึงดึงดึงดึงไอ้เหี้ยเหมือน
เฮ้ย
เฮ้ยว้าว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 มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งว้าวมาหนึ่งหยุดก่อนหยุดก่อน
ไหมนี่เลย เหมือนเหมือนเพลงจังซี่ไม่ต้องถอนเลย
เหมือนยังไงวะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย Sandman มาว่ะ
ต้องหยุดแล้วมันต้องหยุดแล้ว เหี้ย
ไอ้เชี่ยมันเป็นตัวห่าเลยวะ
ตึงดึงตึงตึง
มึงมึงมาทักทายมันดิ
ตึงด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 ึง
เออมันตีทีเดียวตายปะวะ
ดึงดึง
ไม่ลองทักทายมันดิเดี๋ยวรู้เรื่องเลยอ่ะ ไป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 
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันคือเหี้ยอะไรวะ
โมเทล
F
ห้องพักรายวัน
โอ้ยแล้วโอหายด้วยมึง
อ๋อ โมเทลมันแปลว่าห้องพักเหรอคล้ายๆแบบ hotel แต่ว่าเป็นใช่ปะหรืออะไร
มันแบบ
ก็กูนึกว่าเดียวกัน
ห้องพักต่อคืนอ่ะ hotel อาจจะสองวันสามวันอะไรเงี้ย
ก็มันรูดอะไรงั้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันฉากในเฟียทูฝาต้มมะเนี่ยต้องที่ต้องออกไปกดตู้น้ำไอ้อุ๊ด
ไม่ โมเทล
มึงภาคไหนก่อน
โมเทลมันมีที่มาจากไอเนี่ยแบบมึงขี่รถไปต่างรัฐแล้วมันแล้วมันแบบไม่มีที่พักอะไรเงี้ยมึงก็เลยไปจอดรถแบบมึงมันมอเตอร์อะ motor tel อะ motor hotel อะโมเทลอะ
มอเตอร์
อ๋ออันนี้คือที่มาจริงๆใช่ไหม
มอเตอร์เกี่ยวที่อะไร
มึงมึงเข้าใจป่ะแบบมึงขี่รถไปเหนื่อยๆมึงก็ มึงเจอที่พักแล้วมึงเข้าที่พักเลยไม่คิดอะไรมากโมเทลอะ
อือฮึ
เออ แบบมึงเหนื่อยอะ
กูว่า
เหี้ย
กูว่าเดินทางข้ามรัฐแล้วแบบระหว่างทางมันเป็นอย่างเงี้ยกูว่ามันลำบากอยู่นะ
มึงเคยดูหนังไอ้นั่นว่าที่มันหนีออกจากบ้านแล้วมันไปใช้ชีวิตในป่าแล้วมันตายในป่าแล้วคนมันไปเจอศพแล้วมันเขียนไดอารี่ไว้ในสมุดอ่ะแล้วก็นำเอานำเอาทำเป็นหนังอะ
รออะไรอะ
ไอ้ไอ้เมื่อกี้มันไอ้นี่บอกว่าอะไร walking วะ ไอ้เนี่ยที่มันที่เป็นปีศาจแปลงร่างเป็นคนน่ะเขาเรียกอะไรวะที่มันดังในอเมริกาอะไร walking อ่ะเฮ้ย ไม่เคยได้ยินกันเลยเหรอ
อะไรอะ
เวเดโก้ป่ะเวเดโก้
ไม่ใช่อะ
เขาบอกว่าวอล์กมาแล้วอะ
มัน walking ข้างหลังแต่อะไรข้างหน้าไอ้ที่กูนึกไม่ออกว่ะที่มันมันแบบมันมันแปลงร่างเป็นคนได้มึงเห็นมีมันนั่นปะ
เฮ้ยขวาขวา คนบ้าอะไรมันสร้างอะไรแค่นี้วะห้องน้ำเหรอ
สกิวอล์กเกอร์ป่ะ
ไม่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 
โอ้ถัง
มึงเคยเห็นมีมที่ไอ้นี่ปะไอหมาในโปรเจกต์ซอมบอยมันมันโดดข้ามรั้วแล้วมันเป็นคนก่อนอะแล้วค่อยเป็นหมาเออใช่เอเลี่ยนที่แปลงร่างเป็นคนแต่ว่ามันมันแปลงได้ไม่ค่อยเนียนอะคือรูปร่างภายนอกมันเนียนแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้กูโคตรคาใจอะไอ้เหี้ยเ
มึง ไม่รู้ว่า
ไอวิลสมิธมันเล่นนะ
ฮ้ย ไม่ใช่
อุ้ย
อุ้ยเฮียมาจากฟ้าเลยสัตว์เซนแมน
เฮ้ย เฮ้ยกูคาใจมากเลยอะไร
คนจากฟ้า
walking วะไอ้สัตว์
Walking Dead ป่ะ
ไม่ใช่
เขาบอกปีศาจแต่สัตว์ไม่ใช่ซอมบี้
Walking Monster
<laughs> คนมั่วเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอะไร walking วะ
Walking Monster มึงคิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำไอถังน้ำ
ทำเด่นได้
เอ๊ะ
ร่วงว่ะมีน้ำแดกอยู่มั้ง
แล้วก็แล้วก็ไอ้ผู้บอกเป็นปีศาจก็ Walking Monster อ่ะ
โคตรเหี้ยเลย มึงคิดเหมือนไม่คิดอ่ะกูชอบอ่ะ เหี้ย
มันมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรอะนั่งต่อดีกว่ากูกูไม่รู้จะ
เดียวอ่ะ
search อะไรกูกูกู search ผีอเมริกา ไอ้เหี้ยมันผีอะไรวะที่มันที่มันเหมือนเป็นสัตว์ป่าใช่ไหมมันสัตว์ป่าแล้วมันแบบมันไม่ใช่สัตว์ป่าหรอกมันเป็นแบบ เออ เออไอไอตัวอะไรสักอย่างแต่มันแปลงร่างเป็นคนน่ะแต่ว่ามันไม่ใช่
มึงพูดอะไรวะเนี่ย
พอมันแปลงร่างเป็นคนใช่ไหมไอ้ภายนอกมันเหมือนคนเว้ยแต่ภายท่าทางกิริยามันอ่ะไม่ใช่อะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 ระวังรถบินระวังรถบิน เดี๋ยวได้เริ่มใหม่หมดไอ้เหี้ย ไม่น่ามีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ไอ้ที่ประตูบ้านก็เปิดได้ใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
เฮียมองไม่เห็นไงนึกว่ากำแพง คุณนั่งข้างในเดี๋ยวไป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 
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ดีนะกูไม่นั่งขวามึงกูตายเลยเมื่อกี้ไอ้ยมึงรู้เลยปะว่าว่าอยู่กันจะว่าอยู่เปลี่ยนที่นั่งก่อน
นั่งได้ด้วย
ไป
<laughs> ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะแล้วปิดได้ด้วยแต่
กูไม่รู้จะ search อะไรกูกูกู search คนที่ไม่ใช่คนกูต้อง search อะไรวะกูช่วยกูทีดิ
แล้วก็ออกมาเป็นเพลงอ่ะคนไม่ใช่คนอะไอ้เหี้ย
ไม่มึง search ทำไมมึงไม่ไปหาไอ้มีมนั้นใน TikTok อะไรหาในคอมเมนต์เอา
หมา
เวลาหาหา keyword ไม่เจอก็ประมาณ
หมากระโดดข้ามรั้ว
เหี้ยอะไรวะเหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วไม่มีกัดหมากระโดดข้ามรั้วจริง
เฮ้ยขึ้นเนินแล้วนะเว้ย ขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้ว
แล้วมึงไม่เดินตรงๆใจ
เออ
คนขับกูง่วงคนขับกูง่วง
เออ
เนี่ยเนี่ยแล้วขึ้นเนิน
skinwalker ไอ้เหี้ย
อ๋อ skinwalker
กูบอกอยู่ skinwalker บอกไม่ใช่ไอ้เหี้ย skinwalker ป่ะ
มึงบอกตอนไหน
ตอนไปไปไปไหนไปป้อมยามน่ะ
ไม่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 กูไม่เชื่อไม่เห็นจำได้เลยกูปิดหูฟัง
จำได้
ไม่ฟังเหี้ย
เฮ้ยมาละมาแล้ววาวาวา
แดงๆคืออะไร
เนี่ย
อ๋ออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
มันให้เราทำอะไรเนี่ย
เออ
มาแล้ว
ส่งเหรอส่งของ
นึกถึงไอ้หนังหนังที่มัน ไอ้คนขับมันมีหมาตัวหนึ่งแล้วก็ไปเจอหุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็ช่วยหมา แล้วเจ้าของก็ตาย
มาแล้ว
รถบ้านไอ้ The Walking Dead ไปเนี่ย
Walking Dead ไม่มีทะเลทรายพี่
save แล้ว save point หนึ่ง
อ๋อนี่เช็คแล้วเหรอ
ไหนไม่เห็น save เลย
Teleport to bus อะไรอ่ะมันนี่เต็มเลย
อ่าเปลี่ยนรถใครจะขับรอบนี้
มันนี่มันนี่มันนี่เฮ้ย
ไปขับบ้างอะ
เอ้ย ขอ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 ครับขอครับ
ไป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 
โอ้ยเหี้ย
เก็บ
เฮ้ยระวังอย่ายืนข้างบน
เอ้ยกูว่าความง่ายด้วยดูทรงเนี่ย
อย่ายืนข้างบนอย่ายืน
เอ้ยขึ้นขึ้นข้างบนได้ปะ
ว่า
ขึ้นข้างบนได้ปะ เย้
รถไม่ดีรถไม่ดีลองรถไม่ดีรถไม่ดี
นี่ชอบชอบ
ไอ้เหี้ยนั่งข้างบนได้ด้วย
ถึง ถึงไม่สมบูรณ์แต่อะไรแบบนี้ชอบเลยเนี่ย
แมแม็กไม่เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเจ๋งอ่ะ
เย็ดพวงมาลัยหมุนด้วย
เจ้าโคตรเจ๋ง เอ้ยเอ้ยเงินเยอะไปแล้วเหี้ยจะหาอินแล้ว
เฮ้ยมึงเสกไงอ่ะทำไมมึงเสกเงิน
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอสแซมแมนบอสแซมแมนบอส
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอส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 
แซมแมนบอสบอสแซมแมน บอสแซมแมน
ลด
บอส
บอสแซมแมน
ความเงินเอ้ยเฮ้ย
บอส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 ตายหมดนะบอส
ลดความเงินเนี่ยไอ้เหี้ย
บอส บอสบอส
พี่เก่งไง
แตนแมนมาแต่ มึงอยู่
พี่เก่ง
บอส
ข้างหน้า
ไง
บอสบอสบอสไอ้บอสตายทั้งคันนะบอส
พี่เก่งไง พี่เก่งไง
ไอ้สัตว์ต้องมีคนออกมาพลิกอ่ะต้องมีคนเสียสละเหี้ย
กู กูอยู่นี่อะไรเหี้ย เออกระโดดแบบเหี้ยๆกระโดดเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
ๆเฮ้ยมาแล้ว
มัน
ไปไหน
มาแล้ว
มาแล้วมัน
ไปเร็วบอสไปเร็วเดี๋ยวตาย
อุ้ยเชี่ยเสียงมันโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ย
เอออ๋อเมื่อก่อนมันกูว่ามันเป็นวันสิ้นโลกเว้ยเห็นไหมมันมีสะพงสะพานด้วย
มาทุกทฤษฎีไอ้เหี้ย
มันนี่มันนี่มันนี่
ไอ้ยกูไม่ขับถนนแล้วไอ้เหี้ยมันกีดขวางเยอะเกิน
ไอ้บอสมึงไม่เดียว
โอ้โหมึงไม่เห็นเหรอ มึงไม่เห็นเหรอว่ามันมีกระบองเพชร
ไอ้สัตว์ มึงแบบไอ้เหี้ยพูดถึงสิ่งกีดขวางไม่ถึงสองวิชนเลยไอ้เหี้ย
เหมือนกำลังใส่ใจอะไรบางอย่างไม่ได้มองข้างหน้า
เอ้ย มันติดมันติดเงินเนี่ยไอ้เหี้ยมันเลี้ยวไม่ได้
อ๋อมันบ่งบอกว่าโลกใบนี้ต่อให้มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
มึงเชื่อ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยมึงแก่นเชื่อมโยงไอ้เหี้ย
ตีขวางโง่
บอสบอสจอดบอสจอดก่อนบอสจอดก่อนบอสจอดก่อน
เอ้ยขวาขวาเอ้ยร้านฟาสต์ฟู้ดแน่นอนร้านอาหารแน่ โอ้โหเลยรุ่นนี้จอดยากว่ะ
ไอ้เหี้ยมันเบรกไม่อยู่
เฮ้ยมึงไปไหน กู
มันเบรก
รุ่นนี้ไม่มีเบรก
ลงแล้ว
มันเบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ย
นี่ไม่มีเบรก
เออมึงมึงมึงไปอะไรไปยูเทิร์นใหม่ไป
ไอ้เหี้ยเราลงกลางทางไงแต่เขาขี่กลับไปเร็วกว่าดูดิ
Yeah, boy.
เอาไอ้เหี้ย อะไรวะไอ้เหี้ย
เว้ย
คุยเบรกไม่อยู่จริงไอ้เหี้ยรถ
เออมีกล้องด้วย น่าจะรุ่นเดียวกันหมดอะเขากลัว ลืมเหรอวะ
เออ โอ้ยใครขับแทนกูทีเดียวกูใจนี่
ทำไม
กูจะกินไอติมให้หมดก่อน
อ่าเดี๋ยวกูขับเอง กูจะขับเปล่า
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ่ามึงมึงไปขับ
นี่มันมันนี่มันนี่มันนี่
ไม่
มึงหมายถึงรถเหรอ่ะ
ไอ้เหี้ยระวังรถบัสวินระวังรถบัสวินระวังรถบัสวิน
ไอ้อุ้ยมันขึ้นข้างบนไงวะ
มึงหมายถึงรถหรืออะไร
รถ
ไอ้วุฒิวุฒิขึ้นนั่งก่อนวุฒิขึ้นนั่งก่อน
ข้างหน้า น่าขึ้นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงรอกูขึ้นรถก่อนดิ ไอ้เหี้ย
นี่ไงไปทางเรียบก่อนไง
ทิ้งกูซะเลย
พร้อมยังไง เริ่มมีหมอกว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย Sandman ว่ะฮัลโหล เอ้ย Sandman ตัวที่สองเฮ้ย
นี่
ไอ้วุฒิวุฒิ
ไอ้เหี้ยมันทีเดียวตายเออ
กูนั่งอยู่ข้างบนกูกูปลอดภัย
ไอ้เหี้ยวะ
teleport วุฒิ teleport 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 รถ
อ๋อโอเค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 
เร็วเร็วกูกูยังรอดกูยังรอด
คือไงต้องเรียกรถบัสใช่ไหม
เฮีย
อ๋ออยู่นี่เหรออ๋อ
ไอ้เหี้ย มันมาอีกตัวหนึ่งมันมาอีกตัวหนึ่ง
โอเค
มันมาอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเยอะ
กูนั่งข้างบนข้างบนโคตรปลอดภัยอะไอ้เหี้ย
แม่ง แม่งโคตรเยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาไม่หยุดเลยเหี้ยพายุหิมะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนคนขับเลยไอ้เหี้ย
หิม
มีมาเฮียเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยยิบยิบยิบ
เออ
ไอ้เบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ยมันดิฟมันดิฟดืดตืดตืดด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 ืด
อย่าอย่าไปขับบนถนนเลยถนนแม่งแคบ เอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยกูโดน Sandman ไล่
ไอ้นี่กูติดอยู่บนรถ
แล้วรถมึงมายังไงรถมึงมายังเนี่ย Sandman ไล่ไม่หยุดเลยดิ
กูติดอยู่บนรถ ติดอยู่บน กูติดอยู่บนรถ
ช่วยกู
กูยังอยู่บนรถ
รถอยู่นี่
ด้วยกูวิ่งไม่ได้
ไอ้วะกูยังกูยังอยู่บนรถกูยังอยู่บนรถ
กูวิ่งไม่ได้ฮัลโหลโบ
ดันดันรถให้กูดันรถให้กู
ฮัลโหลโบ
ดันอยู่
รอกูด้วยรอกูด้วยเหี้ย
แล้ว ไอ้ไอ้พวกไอ้ผมไปผมไป
ไปเลยเหี้ยไว้รอแล้วเป็นหนังซอมบี้ไอ้สัตว์ทิ้งกันอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอ้ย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  เอ้ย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 แม่งติดอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ย
โอเคได้แล้วเหี้ยไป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 
ไปเลย ไปเลย
go go go
ไปเลย ไปเลย
โอ้ดีนะแม่งนูบชิบหายตัวเนี้ย
ไอ้ภูมิไปไอ้ภูมิภูมิไปไอ้ภูมิ
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยเหี้ย
มีทางเปล่าไอ้ภูมิมีทางเปล่า
ผิดทางเปล่าไอ้เหี้ย
มีทางมีทาง
โอ้ได้
อีกทางนึง
มีทางไม่ใช่ทางหนึ่งไม่ไม่มีตัวหนึ่ง
โอ้โหโดนล้อมแล้วไอ้เหี้ย
มานี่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 
ไอ้แม่งลงไปไว้เหี้ย
มานี่มานี่มานี่
ลงไปรอดด้วย
เย็ดเข้พระเอกจัดเลย
ดีนะพวกมึง
เฮ้ยมึงรอก่อนดิเฮ้ย
เหมือนจะไม่รอดเหมือนจะไม่รอด
เป็นหนังซอมบี้เลยเฮียไม่รอแล้วไอ้เฮียมาเป็นฝูงเลยมึงรีบมาดิ
สามสี่ตัวแล้วมั้งน่ะเหี้ย
ไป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 
เย็ดเข้
นั่ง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 
นั่งเถอะไอ้เหี้ย
นั่งมึงนั่งนั่งแล้วจะไม่เป็นอะไร
โอ้ยเฮีย
เอ้าแตกไอ้กูแตก
ใคร
ตายกูตาย
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถด่วนเอาไอ้เหี้ย
teleport to car
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไอ้เหี้ยแม่งมึงมึง teleport มาด่วนเลย
ไปเร็วไปรถบัสแล้วตรงนี้ตรงนี้
มึง teleport มาด่วนเลยไอ้เหี้ย
teleport ยังไงวะ
เอาไปไม่ได้ไอ้เฮีย
ไม่มึง tele teleport สองสองรอบ
รถเป็นไรอะ
ไปไม่ได้เลยรถมันลอยรถมันบิน
รถเป็นไร เอา
เอ้าไอ้เหี้ยกูอยู่กลาง
รถมันบินนี่
รถบินอยู่รถบินอยู่
อากาศกูอยู่กลางอากาศไอ้สัส
เอารถเอารถบัสมันต้องมันต้องไปใหม่ไอ้เฮียเราโดนเตะแล้ว
เอา กู
เฮ้ยกูเคว้งกูเคว้งกู reset ได้ไหมเนี่ย
ไม่ มันมันบินไปไหนวะน่ะ
reset เลย reset เลยต้องเอารถใหม่เอารถใหม่เร็ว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 
รถเย็น
รถใหม่เลยเหรอไม่ใช่มันตก map ไปแล้วเหรอตัวนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วรถมา
กูฮาไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอกูด้วยรอกูด้วย
ไอ้รถอันนี้ทิ้งไว้ตรงนี้แหละถ้ามันบั๊กแล้วต้องไปเริ่มใหม่นู่นเลยตั้งแต่แรกอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่งทีละคนนั่งทีละคนอย่าขึ้นมาพร้อมกัน
ฟิสิกส์แม่งเทพจัด
มันนี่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 
เออกูนั่งล่างก็ได้ไอ้เหี้ย
กูว่านั่งนั่งกลางรถปลอดภัย
ไอ้นี่ว่าทฤษฎีเครื่องบินป่ะถ้าอยากรอดที่สุดต้องนั่งกลางเครื่องบินอ่ะที่มันตรงปีกอ่ะ
หืม นั่งกูว่าเขาบอกนั่งตรงห้องน้ำไม่เหรอวะ
อีกอันหนึ่งเขาบอกว่านั่งตรงปีกเครื่องบินรอดสุด
จากกูเห็นส่วนใหญ่เครื่องบินก็หักครึ่งนะ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรขวางเนี่ย
สะพานสะพาน
ไอ้สะพานนี่
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไอ้พ่อไอ้พ่อพ่อพ่อมาพ่อมาพ่อมา
ดีนะไม่วิ่งช้า
แล้วทำไมมันเดินอย่างนั้นวะ
ติดกูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องติด
ไอ้วาไอ้เหี้ยตัวมึงสูงไป
มึงดื้อรั้นน่ะมึงรั้นน่ะ
อ่ามันไปไปไป
มึงไม่อ้อมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมึงขี่ไปดิ
ไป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 
ไปไปไป
มึงเห็นแมปมันตัดปะ
โคตรห่าเลย พี่พี่แกพี่แกเขา รู้รู้เขาด่าแต่วิวดีอะเขาก็ทำแบบนี้ต่อ
แล้วกูไม่เข้าใจมันมันต้องคนคนไอเนี่ย มันแกว่งแกว่งน้ำแข็งในแก้วแล้วก็โยนทิ้ง
มันนี่มันนี่มันนี่
สูตรอะไรแกเขาเอ้ยเอ้า
เฮ้ยมึงมีมึงได้ใส่เป็นตาขับรถไปเนี่ยเอา
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นหินข้างหน้า
มึงเห็นแท่นแท่นแท่นข้างหน้าของรถรถบัสปะคุณนึกถึงเกม ที่มันชนซอมบี้อ่ะสองดีอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
อัปเกรดไปเรื่อย
เออวันนั้นไอ้ภูมิเล่นอยู่เอ้ากูแตก
ตาย
ๆเอาเอาแล้วมันขึ้นมาบนรถไอ้เหี้ย มันขึ้นมาบนหัวรถไอ้เหี้ยแล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยมึงรีบเกิดเลยเนี่ยมันมันไม่ได้เล็งมึงนะว่ะมันเล็งกูเนี่ยไอ้เหี้ย
บอส บอสชิบหายแล้ว บอสชิบหายแล้ว
ไอ้บอสบอสขับบอสขับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิ
เกิด
บอส
บหาย
เร็วๆ
ขับบอสขับ
แล้ว
เกิดเร็วๆเกิดเร็ว
บอสขับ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 
ไอ้เหี้ย
บอสขับบอสขับ
ๆเอ้าทำไม teleport ไม่ได้อะ
บอสขับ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 บอส
ก็รถไม่อยู่ตรงนี้ไงรถเริ่มต้นอ่ะ
บอสขับบอสขับ บอสขับบอสขับบอสบอสขับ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 
ว่าขับเที่ยกูตาย
มันขึ้นเร็วมันขึ้นเร็ว
ไม่ไม่ตายหมดแล้วไอ้วาไอ้วาขึ้นรถด่วนมันอาจจะ teleport ได้ อ๋อไม่เอารถเก่ามันในนี่แล้วเหรอ
มันตามกูอยู่เพื่อนมันตามกูอยู่สองตัวเลยบอสบอสขับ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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กู teleport ไม่ได้แล้วว่ะมึงถ่วงเวลาไว้ แล้วเราสามารถไปตรงไอ้วาได้ต้องไปให้เร็วมึงไปเร็วๆดิมึงก็ติดจังเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันขับยากนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน
โอ้ติดสองรอบ แม่งกูว่าไอ้วาตายแล้วแหละไอ้เหี้ยตรงนั้น
สามตัวแล้วสามตัวแล้วสามตัวตามกูแล้ว
มันขับยาก้
โอ
โอ้
เฮ้ยมึงเอาคันคันเดียวพอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงต้องรีบโอ้โหเนี่ยยิ่งรีบยิ่งช้าเนี่ยเขาบอกไว้
รถเป็นอะไรเนี่ย รถเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไอ้ยมึงลงมาขับดิรถมันเสียแล้วเนี่ย
มึงจะเข็นนี่อะไรตั้งหนารถคันแรกยังไม่ได้เลย
เอ้ยเอาเอา
โอ้ ไอ้เหี้ย
รอเลย
โอ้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 ไอ้เหี้ยกูเชื่ออะไรเหี้ย
กูต้องกูต้องขับคันเล็กขึ้นเนินอ่ะ
ไอ้อูดไอ้อูดทำ
มึงรอก่อนเลยวะ
เอ้
อะไร
ไม่มันเนี่ยมันได้แล้วนะไม่เอาเอาขวางเนี่ย
ยมันมัน เอ้ยมันมาต่อแล้วมาต่อแล้ว
แล้วมึงจะขับชนทำไมอ่ะมึงรั้นเหรอ มึงมึงจะขับชนทำไม
ก็มันมันเลี้ยวยากอะกูแม่งตรงแล้วกูก็เริ่มจะ
ไอ้ เหี้ย
มึงถอยดิมึงถอยดิมึงถอยดิ
ไปเนี่ย มันถอยไม่ได้
ก็พังแล้วตอนเนี้ย พังไอ้เหี้ย โอเคมา
พี่วากูรอนานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยวานทนไว้ทนไว้
เอ้ย อันนี้หายไปแล้วไอ้ ไอ้
แซนแมนหาได้ไหม
ไอ้บ้า
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้ยินแต่ vehicle skimming ไอ้สัสเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
แม่งตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย กูกูไม่อยากเล่นใหม่เร็วขึ้นมามันมันติดอะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นใหม่เลยนะ
ร้องแต๋วแตกเลยสัสเลย เชี่ยอะไรวะ
กูฮาไว้
แม่งสับ
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นด้วยวะ
เออแล้วมันไม่ติดอ่ะมันต้องมันต้องเข้าไปปลดล็อกเองปะ
เกิดเหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงมึงขึ้นรถนี้มามึงไม่ต้องมาห่วงพ่วงหรอกไอ้เหี้ย
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอา
ไม่เอาไอ้เหี้ย
จะได้แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะมันก็จะชนกันอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ที่คีบล็อกมันปั้นขนาดไหนวะ
มากูจัดการเอง
มึงจะเป๊ะขนาดไหนโอ้โห เหี้ยเอ้ย
ได้ได้แล้วได้แล้ว
บั๊กอีก บั๊กอีกไอ้เหี้ยเอ้ยมันบั๊กมันไปไม่ได้มันลอย
แล้ว
โอโอเคโอเคมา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 
นี่อ่ะนี่อ่ะเป็นไงไอ้เหี้ยบอสการช่าง
มาแล้ว ไม่มึงรออะไรนั่นอ่ะ
ภูมิทำไร ภูมิทำไร
กูจะ teleport ไปที่รถนี่
ภูมิ เฮ้ยเออว่ะ
เอาได้แล้วเหรอ
ไม่กูหมายถึงรถคันนี้
โอ้โห กูจะบ้าตายเหี้ยไปเลย
สี่
เฮ้ยรอด้วยรอ
เหี้ยทิ้ง
ตัว
ด้วย
ห้าตัว
แม่งมึง teleport ที่รถมึงไป teleport ที่รถ
ห้าตัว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 เหี้ยห้าตัวห้าตัว
ไป พี่วากูพี่วากูไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้จะบ้าไอ้เหี้ย
หาแล้วมาหาแล้ว
ไปไปไป
มาหาแล้วโอ๊ยโอ๊ย
อย่าบอกมึงตายแล้วไปดิไปดิ
วูวิ่งมาแล้วสองตัววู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 วิ่งมาแล้วสองตัว
มึงไป ความเข้าใจนะอยากรีบไอ้เหี้ยแต่แม่งช้าไปหมด
รอกูด้วย
เออพี่วางกูจะตายแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
พี่วางกูจะตายแล้ว โอ้ย โอ้มึงจะเลี้ยวอะไรนักหนาวะ
ไอ้เหี้ยกู
ช้ากว่ารอบแรก
กูจะรั่ว ไอ้ไอ้อุ่น
เออมันไปได้เออ
อุ่นอุ่นมึงมาคำไอ้กูไม่ไหววะ
ปุ่มอะไรอะไร
โอ้คุกอะไรน้องเล่นให้จบก่อนตอนเนี้ย
นี่ไงมึงอย่าท้อดิถึงแล้วเนี่ย
ปุ่มอะไรอะไร
เนี่ยถึงรถบัสแล้วเนี่ย
โอ้ย ถึงครึ่งทางดิเฮีย
ก็ว้าไปดิ
ทางอะไรเดี๋ยวก็มีรถทัวร์เดี๋ยวก็มีรถผ่านอีก <laughs> ล้อเล่นกูยังไม่เคยเล่น
อ่ะ อ่ะ อันนี้มึงวาร์ปแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เรื่องว่า
ปลาก็รออยู่นั่นน่ะ
คือรถมันหายไปแล้วใช่ไหม
ที่มันเว่นเวอร์อะ
ฟ้าแลบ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 
นั่งหลังดีกว่านั่งข้างโดน
ไอ้วะ
ฟ้าแลบแลบแลบฟ้าแลบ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 ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ว่าแล้วใครขับไปอู้ไปขับดิ
มึงขับก่อนดิกูกูขอทำงานก่อนอันนี้ด่วน
เล่นเกมอะไรรอดีวะ
อีกจักว่าจะปิ้งเชง
เล่นวายแปดรอแล้วกัน
อันใดแดมตัวเป็นต้นต้นเด
เหี้ยแล้ว
นี่วายวายแปดมีอะไรน่าเล่นบ้างอะ
เย้เพลงโคตรมองโกอ่ะไปดิ
เพื่อนรถกูคว่ำว่ะ
ตัวน่าใจนะมันนะ กูวันแงงแรงแรงแรง
ดูก่อนไหมอะรถคว่ำอ่ะ
เล่นมึงเล่นเป็นมองโกทั้งวันจนมึงมองโกแล้ว
เออ
เออช่วยช่วยกูก่อนดิกระโดดกระโดดให้หน่อย กระโดดจากภายในอ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
กลับมา ทำไม
กูจะบอกเลยให้
อย่าว่า
Sandman แม่งนั่งอยู่ในรถทัวร์ไอ้เหี้ย
ว้ามาว้ามา
ให้กู warp ไม่ได้กู warp ไม่ได้มันอยู่รถดิ
หยุดแล้ว
ทำไมกู warp ไม่ได้อะ
ไม่เพราะมึงต้องไปเล่นเอ่อ Overcooked
เอ็นเดอร์ฮันเดอร์เดย์
เย้
ฮันเด
เย้
กูตายแล้วบอส
ปันเห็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 นดูเห็นโอเด